ปัญหาใหญ่ของคู่รักเลย ก็คือเกิดการเบื่อซึ่งกันและกันนะคะ ไม่เราเบื่อเขาเขาก็เบื่อเรา ถูกปะ เวลาที่เราเบื่อเขาเนี่ย เรารู้สึกยังไงอะ ผู้ชายก็ไม่ต่างกันเหมือนกัน ถูกไหมคะ พอเขาเริ่มเบื่อเรานี่แหละ เราจะรู้สึกว่า เบื่อฉันทำไม ฉันก็ดีทุกอย่าง ถูกไหมคะ ก็เหมือนกันเหมือนกับเวลาที่ผู้ชายรู้สึกว่าเราเบื่อเขานั่นแหละ เขาก็จะบอกว่ามาเบื่อฉันทำไม ฉันก็ดีทุกอย่าง เธอต่างหากที่น่าเบื่อ รักกันใหม่ๆ มันจะไม่เบื่อกันถูกปะ เพราะสภาวะตอนนั้นมันคืออยู่ในช่วงของความเร่าร้อนของความรัก ความรักอะมันมีช่วงเวลาของมัน พอมันเดินทางมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็อยู่ในช่วงของการที่ว่ามันต้องทำความเข้าใจกัน ตรงที่เราทำความเข้าใจกันนี่แหละ มันคือช่วงเวลาที่ต้องใช้ระยะเวลาในในระดับหนึ่ง อันนี้เนี่ยเวลาที่เรานั้นอะทำความเข้าใจกัน มันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจกันอย่างแท้จริงไหม